สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะพบกับพี่อ้อ ยุภารักษ์จันมณีนะคะในทุกๆวันนะคะวันนี้พี่อ้อภูมิใจนำเสนอวิดีโอในชุดที่สาม ชื่อชุดว่า เก่ง SEO ตอนที่หนึ่ง SEO วันนี้ และวันหน้าค่ะ การรู้จัก SEO แบบใหม่ Mobile SEO และ Social Network SEO พร้อมวิธีปรับแต่งเว็บให้ถูกโฉลกกับอัลกอริทึมใหม่ของ Google แบบไม่ยากเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของคนที่ทำมาหากินบนโลกออนไลน์หรือโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กเพราะเป็นวิธีการช่องทางที่จะสร้างรายได้และโกยเงินเข้ากระเป๋าของมนุษย์ยุคใหม่ยุค สองพันสิบสี่ อย่างเช่นพี่อ้อแล้วก็เพื่อนๆชาวเฟซที่กำลังคลิกชมวิดีโอของพี่อ้อชุดนี้อยู่ในวันนี้ ถูกต้องไหมคะ พี่อ้อได้รวบรวมจากประสบการณ์จริงและจากการอ่านหนังสือ และจากการศึกษาจากแหล่งความรู้ต่างๆจากบริษัทที่รับทำ SEO ให้กับลูกค้ามากมาย พี่อ้อนะคะในส่วนของวิดีโอชุดนี้เนี่ยจากความรู้ที่ได้มาทั้งหมดนี้พี่อ้อจะมาประมวลแล้วก็จะเน้นในเรื่องของการเรียงลำดับเนื้อหาให้คุณได้ทำตามได้ด้วยตัวเองนะคะอย่างเป็นขั้นเป็นตอนโดยเนื้อหาในแต่ละบทนะคะจะเริ่มจากความรู้พื้นฐานก่อนจากนั้นนะคะพี่อ้อจะอธิบายเป็นลำดับขั้นให้คุณสามารถที่จะทำตามได้นะคะ เป้าหมายของพี่อ้อค่ะก็คือถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยแล้วก็วิธีการหลากหลายในการทำ SEO แต่พี่อ้ออยากให้ทุกคนรู้นะคะว่ามันอยู่ที่ความเข้าใจหลักการและความต้องการของ Search Engine นะคะถ้าคุณเข้าใจมันคุณก็จะเข้าใจ SEO ค่ะดังนั้นนอกจากวิดีโอชุดนี้นะคะจะอัปเดตให้คุณได้รู้ความเปลี่ยนแปลงของกลไกการจัดลำดับของ Google ล่าสุดวิธีการทำ SEO ในวันนี้ปีนี้ค่ะไปจนถึง สองถึงสาม ปีข้างหน้าเลยนะคะตั้งแต่บทที่สามเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะได้พบกับในส่วนของขั้นตอนการทำ SEO ในรูปแบบที่เป็น Roadmap นะคะจากวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะคะจากหนึ่งถึงห้าเลย ซึ่งรูปแบบนี้นะคะจะช่วยให้คุณรู้ว่าการทำ SEO มีขั้นตอนอะไรบ้างและทำไปถึงจุดไหนแล้วนะคะในแต่ละบท แล้วถ้าคุณสนใจการทำ SEO ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือมือเก๋าขั้นเทพพี่อ้อเชื่อว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับวิดีโอชุดนี้ ซึ่งพี่อ้อตั้งใจทำให้คุณดูแล้วแบบเข้าใจง่ายนะคะแล้วได้ประโยชน์ในโลกของความจริงมากที่สุดอย่างแน่นอนค่ะ การทำให้เว็บไซต์ของเรานี่นะคะ ติดอันดับต้นๆในผลการค้นหาของ Google หรือที่เรียกกันว่า SEO เราควรทำความรู้จักกับ Search Engine นะคะ แล้วก็ความเป็นมารวมถึงองค์ประกอบพื้นฐานของการทำ SEO กันก่อนนะคะ โดยในส่วนแรกนี่นะคะทำความรู้จักกับ Search Engine กัน ก่อนที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำนะคะ Search Engine Optimization หรือว่าที่เราเรียกสั้นๆง่ายๆว่า SEO นี่นะคะ ซึ่งเป็นการปรับแต่งเว็บไซต์ของเราให้มีอันดับที่ดีในการแสดงผลการค้นหานั้นๆ เราควรที่จะทราบเบื้องต้นก่อนค่ะว่า Search Engine เนี่ยนะคะ มีกี่ประเภท แล้วแต่ละประเภทนั้นมีคุณสมบัติโดดเด่นในตัวอย่างไรบ้างนะคะ ตรงจุดนี้ถือเป็นสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นความรู้พื้นฐานในการนำดำเนินการในด้านของ SEO เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าหากเราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานแล้วก็ประเภทของ Search Engine เนี่ย ก็จะมีอยู่อย่างหลากหลายที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วถ้าเรารู้มากเท่าไหร่เนี่ย เราก็สามารถที่จะทำการตลาดให้กับเว็บไซต์ หรือสินค้าของเราได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็คุ้มค่าต่อการลงทุนมากเท่านั้น Search Engine นะคะ คือเครื่องมือค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้งานเพื่อค้นหาข้อมูลได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยหากเราต้องการค้นหาข้อมูลอะไรนั้น เพียงแค่กรอกคำค้นหาหรือว่า keyword ที่เราต้องการลงไปในช่องกรอกคำค้นหานะคะ หรือว่า Search Box เนี่ยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเพียงแค่นี้ค่ะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของคำค้นหานั้นๆนี่ก็จะแสดงผลการค้นหาแบบเรียงลำดับบนหน้าจอของเราทันทีนะคะ ถามว่าในส่วนของการมีเว็บอย่างเดียวนี่เพียงพอไหมกับการที่เราจะทำมาหากินบนโลกออนไลน์นะคะ มีอย่างนี้ค่ะมีข้อมูลตัวหนึ่งที่พี่อ้ออยากจะเล่าให้ฟัง ออยู่ในช่วงประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือยุคทองคำของธุรกิจ ดอทคอม แต่น้อยคนนักค่ะจะรู้จัก SEO มีแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งในอเมริกานะคะ ในหน้าจอที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยค่ะ ต้องการสร้างลูกค้าบนโลกออนไลน์จากเว็บที่กำลังจะสร้างขึ้นใหม่ และด้วยความมั่นใจในกำไรที่จะเกิดขึ้น สามารถดึงนายทุนเงินหนามาได้หลายคนจากวงการเทคโนโลยีที่ได้ร่วมลงทุนกันทั้งหมดถึง สี่สิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียว แล้วก็นำเงินเกือบทั้งหมดค่ะทุ่มในการสร้างเว็บไซต์นี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ที่หน้าจอเนี้ยนะคะ ออกมาให้ดีที่สุด มีเนื้อหาแล้วก็มีเขาบอกว่าไร้ที่ติทางด้านเทคโนโลยีมากที่สุดนะคะ จากนั้นทีมฝ่ายการตลาดของเว็บไซต์นี้นะคะ ก็เริ่มการคำนวณแล้วก็คาดการถึงผลกำไร หนึ่ง ปีที่มาจากเว็บนี้บนพื้นฐานของความรุ่งโรจน์ในยุคอีคอมเมิร์ซในช่วงนั้นนะคะตัวเลขการประเมินผลกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญภายใน สาม เดือนเท่านั้นเองค่ะ จากเงินทั้งหมดนี้นะคะ ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งถูกนำมาใช้เพื่อการโปรโมท เปิดตัวเว็บไซต์นะคะ เปิดตัวเว็บใหม่ตัวนี้ขึ้นมาด้วย การออกทีวีหนึ่งครั้ง โดยเลือกวันที่คนอเมริกันจะต้องดูทีวีกันทั้งประเทศ ก็คือวันเปิดฤดูกาลกีฬาอเมริกันฟุตบอลนะคะ หรือว่า เอ็น เอฟ แอล นะคะ หรือว่าซูเปอร์บอลนั่นเอง อย่างที่โฆษณานะคะ Macintosh ตัวแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เคยทำได้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามเลยทีเดียว แล้วก็ในการตัดสินใจนะคะ ในวันตัดสินใจก็มาถึงหลังจากที่โฆษณาออกอากาศไป ไม่ถึงวันเต็ม ด้วยความแปลกใจของทีมงาน ทั้งวันทั้งวันมีคนเข้าเว็บไม่ถึง หนึ่งพัน คนเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้อยจนน่าเกลียด ขนาดเว็บไทยธรรมดาธรรมดาของผม <laughs> เขาบอกอย่างนั้นเลยนะคะ ในส่วนของในลักษณะของ Getmore นี่นะคะ Getmore นี่จะเป็นตัวหนึ่งนะคะ ที่นำเอาเว็บไซต์ตัวนี้ขึ้นบน Google เนี่ย เขาบอกว่าปกติเนี่ยนะคะ เขาจะคาดการณ์นะคะ ในส่วนของคนที่เข้ามานี่อย่างต่ำนี่นะคะ จะต้องมี traffic อยู่ที่วันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนนะคะ ต่อวันของผู้เข้าชมกับน้อยนะคะ ลดน้อยลงเรื่อยๆ เขาบอกว่าเป็นเพราะอะไร ความผิดพลาดนะคะของแคมเปญนี้ทั้งหมด คือการมองข้ามการโปรโมทออนไลน์ แล้วการมองไม่เห็นค่าประโยชน์ในการทำ SEO ของทีมนะคะ นั่นก็คือเป็นจุดจุดหนึ่งที่พลิกผันไปได้ ว่างั้นเถอะเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งพี่อ้อจะเอารูปเกี่ยวกับในเรื่องราวของส่วนหนึ่งมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่เป็นความผิดพลาดนะคะในส่วนของ เว็บไซต์นะคะที่เปิดตัวขึ้นมาโดยการลงทุนสูงมาก เขามีการคาดการณ์ผิดผิดตรงไหนก็คือทำในส่วนของการโปรโมทอื่นๆ แต่ว่ายกเว้นในเรื่องของการที่ให้คุณคุณค่าหรือว่าไม่เห็นค่าในส่วนของการทำ SEO นะคะทำให้นะคะทีมเว็บนี้นะคะได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญก็คือการลงทุนลงแรงสร้างเว็บไซต์ที่สุดยอดอย่างเดียวไม่พอต้องแต่ต้องใช้เงินใช้ความพยายามและเวลาอีกมากเพื่อดึงผู้ชมเข้ามาด้วย โดยการศึกษากลุ่มเป้าหมายให้ดี แล้วก็มองหาแหล่งจ่าย traffic มหาศาลที่มีอยู่ตอนนั้น ซึ่งก็คือ Yahoo Search นะคะ หรือว่ารวมไปถึง Google Search นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าใช่เลยสิ่งนี้นะคะ เป็นตัวหนึ่งนะคะที่จะ search หาข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Yahoo Search หรือว่าหรือว่าในส่วนของ Google Search นี่นะคะ เขาสามารถที่จะทำให้เว็บไซต์ของเขาเนี่ยติดตลาดได้ ซึ่งเป็นเครื่องมือการตลาด แต่เครื่องมือการตลาดนี้นะคะไม่เหมือนอย่างอื่น มันต้องมีการทำการตลาดอย่างจริงจังให้กับเว็บด้วยนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะคือจุดเริ่มต้นของเว็บไซต์มูลค่า สี่สิบ ล้าน ได้เริ่มขึ้นเห็นความสำคัญของการศึกษาเรื่อง traffic แหล่ง traffic แล้วก็การโปรโมทเว็บนะคะรวมไปถึงที่สำคัญที่สุดก็คือการทำ SEO หลังจากนั้นนะคะดูเหมือนว่ายุคแห่งการใช้เงินเป็นพันล้านลงทุนกับการทำ SEO และ Digital Marketing จากเว็บน้อยใหญ่นะคะในแถบอเมริกาก็ได้เริ่มขึ้นจนวันนี้ SEO กลายเป็นธุรกิจหมื่นล้านเหรียญที่มีบริการเกิดขึ้นอย่างมากมายเป็นพันๆแห่ง ทั่วโลกแล้วจากภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่หน้าจอนี้นะคะก็จะเป็นภาพของ Google แล้วก็เป็นของ Search Engine ที่คนทั่วโลกนิยมใช้มากที่สุดถึง เก้าสิบเอ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ในส่วนหัวข้อต่อมานี้นะคะเป็นภาพที่สาม Search Engine แล้วก็ SEO เมื่อวันวานนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้พี่อ้ออยากจะให้คุณลองนึกภาพดูว่าถ้าวันนี้เราไม่มี Search Engine ชีวิตเราจะต่างจากนี้แค่ไหน <laughs> นะคะแน่นอนค่ะว่าในส่วนของตรงนี้นะคะในส่วนของ Google Search หรือว่ารวมไปถึง Google Map เนี่ยนะคะสองอย่างนี้หายไปก็แย่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าสังเกตดูถ้าใครเล่นเน็ตเนี่ยนะคะก็จะ search หาข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือว่ารวมไปถึงว่าการทำมาหากินบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่จะขาดไม่ได้เลยในเรื่องของการ Search Engine ใช่ไหมคะแล้วก็ถามว่าเพราะทุกวันนี้นะคะคนมากมายเนี่ยนะคะอินเทอร์เน็ตนี่จะมีส่วนผูกพันกับชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันไปเสียแล้วดังนั้นในส่วนของ Search Engine นี้นะคะหรือว่า Google เนี่ยค่ะก็จะเป็นอันดับหนึ่งที่ติดในส่วนของการที่แต่ละคนในแต่ละวันนี้นะคะแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยจะใช้มากที่สุดนะคะก่อนที่ Search Engine นี้จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะสมัยนั้นเนี่ยเราก็มีกันแค่เว็บ Directory คล้ายๆกับสมุดหน้าเหลืองออนไลน์ที่วันนี้นะคะไม่มีใครใช้กันอีกต่อไปนะคะแต่ก่อนนั้นจะใช้ชื่อว่า ดี เอ็ม โอ แซด ดอท โอ อาร์ จี ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่หาข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของการหาข้อมูลต่างๆบนโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้จะมาใช้ที่ Google แล้วก็ใช้ ใช้ในส่วนของ Search Engine เนี่ยนะคะเข้าไป search หาข้อมูลแทนนะคะดังนั้นในส่วนของเว็บนี้ก็ล้มหายตายจากไปในเรื่องของโลกโซเชียลนะคะแล้วก็ในส่วนของปัจจุบันนี้นะคะต่อมาก็จะมีของ Yahoo Search เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ยังทำตัวเป็นกึ่งๆ Directory อยู่ยังไม่ค่อยกล้าเป็นระบบค้นหาอย่างเดียว นะคะแต่ Google ค่ะในยุคแรกๆเนี่ยนะคะ ต่างคนก็ต่างกลัวจะไม่ถูกใจผู้ใช้อะไรประมาณนั้น Google ก็เป็น ในส่วนของกลุ่มแรกเลยสมัยนั้นนะคะที่กล้าที่จะแยกตัวออกมาเพื่อเป็นระบบการค้นหาข้อมูลโดยตรงนะคะบนโลกของโซเชียลนะคะแล้วก็ในราวๆนะคะประมาณช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยนะคะใครที่เคยใช้ yahoo dot com นะคะค้นหาบนโลกออนไลน์คงจะมีอดีตเหมือนเหมือนกันในการเห็นความเปลี่ยนแปลงของวงการ Search Engine ที่มาตั้งแต่ยุคนั้นจากการที่ Yahoo Search นี่นะคะเคยครองตลาดมาตลอดจนปลายทศวรรษที่ เก้าสิบ ทาง Google Search นี้นะคะจึงได้เริ่มเข้ามาตีตลาดโดยสร้างระบบกลไกการค้นหาที่แม่นยำกว่าด้วยปัจจัยการจัดอันดับเว็บที่ซับซ้อนนะคะมีการจับจัดอันดับเว็บเนี่ยซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะใครลองใช้ก็ต้องชอบเพราะหาอะไรก็เจอในสิ่งที่ต้องการมากกว่า Search Engine อื่นๆทั้งหมดจนมีการบอกต่อๆกันแบบปากต่อปากว่าทำให้ Google นี่นะคะเป็นเบอร์หนึ่งที่ครอง Search Engine มาจนถึงวันนี้ค่ะ SEO หรือว่า Search Engine Optimization เริ่มมาจากอะไรนะคะพี่อ้อจะมาเล่าให้ฟังว่านะคะเขาเริ่มมาจากการที่คนจำนวนมากที่ต้องการซื้อของก็จะเริ่มค้นหาข้อมูลหรือว่าเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับสินค้าเมื่อคิดอะไรไม่ออกก็ต้องเข้าไปที่ Search Engine ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าที่ไหนที่มีผู้คนมหาศาลที่นั่นย่อมทำเงินได้นะคะแล้วจากสถิติต่างๆมากมายเลยทีเดียวเนี่ยที่แสดงออกมาในยุคปลายปี เก้าสิบ นี่นะคะว่า Search Engine มีคนจำนวนมากที่มีความต้องการซื้อสินค้ามากแค่ไหนทำให้เกิดยุคทองของ SEO ขึ้นมาเหมือนกับเรื่องที่พี่อ้อจะเล่านะคะในส่วนของที่ผ่านมาว่า SEO เนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับในเรื่องของ Search Engine หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันการดำรงชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะการทำ SEO สมัยก่อนก็ง่ายมากแค่ใส่คำที่คิดว่าคนต้องการจะค้นหาเข้าไปบนเว็บเพจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็เรียบร้อยพูดง่ายๆว่าใครมีคำที่มากกว่าชนะนะคะเช่นในส่วนของเอ่อมีเว็บถ้าสมมติว่าเว็บนี้ขายนาฬิกาแขวนนะคะก็จะใส่คำนำหน้าไว้ให้ทั่วบนเว็บเลยนะคะแม้ว่าถ้าถ้าขายนาฬิกาไม่ได้เนี่ยก็จะรู้ว่านะคะในในส่วนว่าขายทีวีด้วยไหมอะไรวะนะบางทีก็จะใส่เข้าไปหมดเลยเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะใช้เป็นในส่วนของให้ข้อมูลนั้นนะคะมีการ search หาได้ง่ายขึ้นแต่ในวิธีลักษณะที่เราใส่ข้อมูลไปเยอะๆมากๆนี่นะคะในศัพท์ของทางนะคะในศัพท์ของทางโลกของโซเชียลเนี่ยเขาเขาใช้คำนี้เขาเรียกว่าสแปมนะคะนี่คือที่มาของคำว่าสแปมนั่นเอง ที่เป็นชื่อของอาหารกระป๋องยี่ห้อหนึ่งนะคะที่ผลิตนะคะจากการยัดเนื้อในส่วนต่างๆเข้าไปอย่างมั่วๆเหมือนไส้กรอกที่เราชอบกันนักชอบกันหนาการสแปมนี้นะคะก็เลยกลายเป็นอีกวิชาที่ใช้ลอก Search Engine และทำให้เกิดความเสียหายต่อ Search Engine ได้มากมายเพราะถ้าจำได้การค้นหาสมัยใหม่นะคะเออในสมัยนั้นเนี่ยเรามักจะเจอกันแต่เว็บที่ไม่ได้เรื่องคือเป็นลักษณะของเว็บหลอกลวงอย่างที่บอกทั้งสิ้นอะไรประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายนะคะเราก็มีพระเอกมาช่วยนะคะทุกอย่างก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้หน้าเว็บไซต์นะคะหรือว่าหน้าวิดีโอที่พี่อ้อกำลังให้ดูเนี่ยจะเป็นของหน้าเว็บของ Google ในส่วนของนะคะ Google Beta ซึ่งจะเป็นตัวหนึ่งที่จะ search หาข้อมูลได้ดีมากๆเลยพระเอกนี้นะคะเราเรียกว่าพระเอกบนโลกออนไลน์นั่นก็คือ Google นั่นเองค่ะแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะคะมาจากที่นี่เลยแล้วบอกต่อทุกคนเลยเขาบอกว่าทุกคนบอกว่าหยุดอย่าขยับเราคือตำรวจออนไลน์ใครชอบยัดคำหลอกลวง Search Engine เราจะจับให้หมดเขาว่าอย่างนั้นเลยนะคะใครที่โดนจับก็แปลว่าอันดับเว็บร่วงหายไปหมดด้วยกลไกการจัดอันดับเว็บแบบใหม่ของ Google ในสมัยนั้นที่ไม่ได้พึ่งพาอยู่แค่จำนวนเพียงอย่างเดียวการโดนสแปมทำให้ได้เรียนรู้แต่ใช้ปัจจัยความนิยมของเว็บที่มาด้วยเรื่องของจำนวนลิงก์ที่โยงเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากที่ จนทุกวันนี้ Google เนี่ยก็ยังปิดในส่วนของความลับ ไม่ได้นะคะหรือว่ารวมไปถึงว่าเราสามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆได้ไหมเขาบอกว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะคะ Google มีการพัฒนาขึ้นมากๆเลยในเรื่องของการเป็นตำรวจออนไลน์นะคะ แล้วก็ถามว่าเราจะพึ่งในส่วนของ Google ไปถึงเมื่อไหร่มีผลกับคนทำมาหากินบนโลกออนไลน์แค่ไหนนะคะอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่อ้อเล่าให้ฟังค่ะ ในส่วนของหัวข้อที่พี่อ้อได้เกริ่นไว้ว่าเราจะพึ่ง Google ไปถึงเมื่อไหร่ นะคะจะมีอยู่คำคำหนึ่งเขาใช้คำว่า ranking เป็นการจัดอันดับบน Search Engine ดูเหมือนใครๆก็จะต้องการที่จะอยู่อันดับ แรกบน Google กันทั้งนั้นแต่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะเนื่องจากว่าวันนี้นะคะ Google เนี่ยยังเป็นระบบค้นหาที่คนใช้มากที่สุดในประเทศไทยถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในอเมริกาถึง หก สิบเปอร์เซ็นต์ สถิตินี้นะคะจากในเรื่องราวของข้อมูลนะคะที่เราได้รวบรวมมาได้นะคะในส่วนของ State Counter นะคะซึ่งเป็น Com Score สกอร์ที่ใช้ในส่วนของการดูนะคะมีการเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันสิบสอง เป้าหมายของคนที่ทำ SEO ส่วนใหญ่ในโลกโดยเฉพาะในประเทศไทยก็คือการไปให้ถึงอันดับแรกบนหน้าผลลัพธ์การค้นหาของ Google นะคะหรือว่า เอส อี อาร์ พี Search Engine Results Page นะคะนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของ local นะคะของแต่ละประเทศเนี่ยเช่นเว็บไทยเป้าหมายก็คือ google dot co dot th เนี่ยนะคะเป็นส่วนเว็บของคนอเมริกันเป้าหมายก็คือ google dot com ซึ่งจะต่างกันมากในจำนวนคู่แข่งเราต่างได้เห็นกันนะคะมาหมดแล้วว่าไม่มีที่ไหนจะให้ traffic ได้มากแถมจ่ายน้อยเท่ากับการทำ SEO เพื่อ Google อีกแล้วค่ะ จะมีคำพูดแล้วก็ศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับกับการทำ SEO อยู่เนี่ยนะคะเราเรียกใช้คำว่า SEO พบกับ พี พี ซี นะคะสองคำนี้มีความสำคัญยังไงนะคะเดี๋ยวพี่อ้อเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าการโปรโมทเว็บออนไลน์ที่นิยมที่สุดในโลกนะคะตอนนี้ดูเหมือนจะมีอยู่สองแบบคือการทำ SEO และการลงโฆษณาของระบบ พี พี ซี หรือว่า Pay per Click นะคะ Pay per Click หรือว่า พี พี ซี เนี่ยนะคะจะเป็นตัวหนึ่งนะคะที่จะมาแข่งขันกับในเรื่องของการทำ SEO นะคะอย่างเช่น Google AdWords นะคะก็จะเป็นสองการโปรโมทนี้นะคะให้ผลที่แตกต่างกันสิ้นเชิงสำหรับ พี พี ซี หรือว่า Pay per Click นี่นะคะ แล้วเงินหมด traffic ก็หายมันก็คือกลยุทธ์ที่ใช้ได้ในระยะสั้นๆเท่านั้นแต่ถ้าจะว่ากันยาวๆมันก็ต้องทำ SEO เพราะทำแล้วจะได้ traffic กลับมาในระยะยาวเป็นปีๆทีเดียวค่ะแม้หลังเงินจะหมดในการจ้างคนทำ SEO แล้วก็ตามผู้ชมหรือว่า traffic ที่มาจากทาง SEO โดยสากลส่วนใหญ่จะเรียกกันว่านะคะ Organic Search Traffic ที่โดยส่วนมาก นะคะสามารถทำ traffic ได้มากกว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ชมจากนะคะ Page Search หรือว่าในส่วนของประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Page Search นี่นะคะที่สามารถที่จะสร้างคนได้คนส่วนใหญ่จะคลิกที่ Organic Search Results มากกว่านะคะเพื่อนๆดูที่รูปที่พี่อ้อกำลังนะคะโชว์ให้ดูอยู่ที่หน้าวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะในส่วนของตัวอันดับต่างๆนี่นะคะ เขาจะสามารถ ดูได้ถ้ามีการขึ้นอยู่ในหน้าแรกแล้วก็อันดับแรกๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในส่วนของการคลิกเนี่ยจะสูงมากๆเลยนะคะเดี๋ยวในในหน้าวิดีโอชุดต่อไปนี้พี่อ้อจะนำเอาในเรื่องราวของเปอร์เซ็นต์ในส่วนของลำดับขั้นว่าถ้าเราอยู่ที่หน้าแรกของ Google แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในส่วนของการคลิกมีมากเท่าไหร่สักครู่นะคะ เป้าหมายของคนที่ทำ SEO นี่นะคะจากประสบการณ์ที่พี่อ้อได้ศึกษาจากในส่วนของหนังสือแล้วก็รวมไปถึงว่าได้รับข้อมูลนะคะจากบริษัทที่รับทำ SEO โดยตรงเนี่ยนะคะมีข้อมูลตัวหนึ่งที่พี่อ้ออยากจะนำมาเล่าสู่เพื่อนเพื่อนได้ฟังกันนั่นก็คือในเรื่องราวของการที่ว่าเขาจะนำเอาส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเป้าหมายของการทำเนี่ยนะคะให้เรามีแรงอันดับต้นๆนะคะแรงหรือว่าในส่วนของอันดับที่เราจะอยู่ในหน้าแรกของ Google นี่นะคะมีส่วนสำคัญในการคลิก ดูแล้วก็รวมไปถึงว่าเราจะมีชื่อในนั้นหรือเปล่านะคะซึ่งในส่วนของการที่นะคะจากประสบการณ์ที่หลายๆบริษัทที่รับทำ SEO นี้บอกว่ายากที่สุดนะคะในการทำนี่ก็คือว่าการทำให้นะคะให้ในส่วนของรายชื่อนะคะหรือว่าในส่วนของตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยติดอันดับหนึ่งของ Google นะคะถ้าเราติดอันดับหนึ่งของ Google นี่นะคะก็จะมีแรงค่าแรงอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในการคลิก แล้วก็ถ้าอยู่ในอันดับสองจะลดลงอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการคลิกนะคะแล้วก็จะ ลำดับต่อไปโดยที่ว่าถ้าคุณอยู่ในหน้าที่สองเนี่ยในส่วนของข้อมูลตัวนี้ก็จะหายไปเลยนะคะแล้วการทำ SEO นี่ก็คือการหาเป้าหมายแล้วก็ยิงมันให้โดนเขาว่าอย่างนั้นเลยยิงให้โดนเริ่มจากการทำให้เว็บของเราเข้าใจได้ง่ายเพื่อ Search Engine นี่นะคะเพื่อเป้าหมายของการทำ Ranking เนี่ยนะคะหรือว่าการจัดอันดับเนี่ยอยู่บน Google Search Engine เนี่ยด้วย keyword ที่เราเป็นตัวเราที่สุดนั่นก็คือการหาเป้าหมายแล้วก็ยิงมันให้โดนและเป้าหมายสูงสุดที่เจ้าของเว็บส่วนใหญ่ต้องการจาก SEO จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากจำนวนมหาศาลของผู้เข้าชมฟรีๆนะคะแต่ก็มีบางกรณีที่ต่างกันเว็บไซต์แบรนด์ดังๆที่มี traffic จำนวนมากอยู่แล้วจากผู้ชมที่เข้ามาตรงๆนะคะในส่วนของ Direct Traffic เนี่ยแล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยการพึ่งพา Google ซึ่งเป้าหมายการทำ SEO ก็อาจจะไม่ได้มุ่งเน้นการทำในส่วนของ rank อันดับหนึ่งนะคะอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อ traffic แต่อาจจะปรับแต่งเว็บไซต์นะคะหรือว่าเว็บเพจทั้งหมดให้ค้นหาเจอได้มากขึ้นบน Google ที่เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่ม Search Engine นะคะ เขาเรียกส่วนนี้ว่า เอส อี วี หรือว่า SEV นะคะนั่นก็คือ Search Engine Visibility Percent เพื่อเป็นในส่วนของการแบรนด์นะคะ เป็นการสร้างในส่วนของแบรนด์ตัวเองขึ้นมา เป็นที่ปรากฏมากขึ้นบน Google นั่นเอง แต่ถ้าคุณนะคะมาเพื่อ traffic ล้วนๆ คือต้องการสร้าง traffic จำนวนมากจาก SEO ให้สำเร็จนี่นะคะ ก็ต้องเริ่มต้นจากการตรวจสุขภาพเว็บเขาว่าอย่างนั้นเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ทำไมก็คือทางด้านเทคนิคให้ดีก่อนเขาว่างั้น ไม่มีเว็บเพจที่หาไม่เจอ ลิงก์ที่หายไปเข้าไม่ได้อะไรประมาณนี้ รวมไปถึงเนื้อหาเว็บที่ไม่มีประโยชน์ แล้วก็ปัจจัยทางด้านเทคนิคอีกหลายประการที่คุณจะต้องดู ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะจะเป็นตัวหนึ่งที่จะเป็นการสร้าง traffic หรือว่าติดอันดับ Google ได้นะคะใน SEO ได้ เขาเรียกว่าการตรวจสุขภาพเว็บนั่นเอง ถ้าเว็บสุขภาพดีไม่มีปัญหาแล้วนะคะ จึงค่อยเริ่มทำ rank ต่อไป คนบางคนนะคะอาจจะทำ SEO โดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆ ด้วยการ rank อันดับแรกบน Google เพื่อประกาศศักดาว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการนั้นๆ ซึ่งในวงการ SEO เขาเรียกว่าการสร้าง Brand Awareness นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะทำให้แบรนด์นั้นดังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างๆ ที่เข้ามารับทำ SEO ให้กับบริษัทใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่จะมุ่งไปตรงนี้โดยตรงนะคะ นั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างเงินให้คุณได้เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าในส่วนของการเรียนรู้ในเรื่องของ SEO วันนี้เนี่ยนะคะ ที่เป็นพื้นฐานในบทที่หนึ่งนี้พี่อ้อจะปูพื้นฐานให้ เพื่อที่จะ ร่วมกันในส่วนของการทำตรงนี้นะคะ ได้ด้วยตัวเองเราไม่ต้องไปเสียตังค์ในส่วนของการนะคะ จ้างบริษัททำได้นะคะ เราค่อยเป็นค่อยไปค่อยศึกษาไป คุณก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ในตอนที่สองนะคะ พี่อ้อจะรวบรวมนะคะ เอาเรื่องราวเกี่ยวกับ Search Engine Visibility หรือว่า SEV มาฝาก รวมไปถึงการทำ Ranking การทำ ซี ที อาร์ หรือว่า Click Through Rate นะคะ รวมไปถึงปัญหาของ Google Personalize นะคะ ที่เป็นในส่วนของ Google Personalized Search แล้วก็เรื่องของ SEO วันพรุ่งนี้และอนาคตมาฝาก เจอกันกับตอนที่สองชุดที่สาม เก่ง SEO กับพี่อ้อ ยุภารักษ์จันมณีได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ